คนเมืองหนาว อีสานอินดี้ Channel สวัสดีครับผมวันนี้เรามารีวิวรถ Isuzu นะครับ เอฟ วี เอ็ม ครับสามร้อยนะครับคันนี้โอ้โหนะครับปีสดๆนะครับ ส่วนปีเกิดของเขานะครับ ปีหกหนึ่งนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ หรือหกหนึ่งนี่เองนะครับ พร้อมนะครับมีกระบะฮุกมาด้วยนะครับเป็นรถฮุกนะครับไม่เป็นรถดำรถ ธรรมดานะครับมีพิเศษมีฮุกมาด้วยนะครับ ทั้งฮุกทั้งเฮียบนะครับใส่ไปด้วยกันเลยครับเขาตัดเข้ามา ผสมผสานกลายเป็นรถดำแบบสไลด์นะครับผม สามารถทิ้งตัวกระบะด้านหลังลงล่างได้เลยนะครับทิ้งสลับเปลี่ยนได้ ถ้ามีกระบะแบบนี้สามารถเราเปลี่ยนได้แล้วทิ้งให้ไปใส่เหล็กหรือใส่ของ อยู่ในร้านนะครับทิ้งไว้เลยนะครับพอมันเต็มแล้วก็เอารถคันนี้กลับมาลากขึ้นเลยนะครับ สามารถทำอย่างนั้นได้นะครับเป็นรถลากเหล็กลาก โลพิเนียมอะไรในโรงงานหรือจะใช้ในเทศบาลส่วนกลางอะไรได้หมดนะครับทิ้งอยู่ ให้ใส่ของให้เต็มหรือขยงขยะใส่ให้เต็มเลยก็ได้แบบนี้นะครับผม อันนี้คือความสามารถของเขาทำได้หลายแบบนะครับเดี๋ยวมีวิดีโอทำไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับสามารถ รับน้ำหนักได้ถึงยี่สิบตันเลยโอ้โหนะครับแม่เดียวนะครับยี่สิบตัน แจ๋วๆกันเลยนะครับ น้ำหนักเนื้อเนื้อเลยนะครับผม ยี่สิบตัน ส่วนความยาวนะครับหกเมตร ความยาวหกเมตรนี่ความสูงเมตรแปดนะครับเมตรแปดเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับวิ่งในกรุงเทพ สะพงสะพานแล้วก็ถือว่าผ่านหมดนะครับผม น่าจะได้ระดับหัวหัวรถนะครับกระบะได้ดูเขาดึงขึ้นมานะครับว่ามันได้ระดับไหนเนาะ โอ้คันนี้สวยมากมีสดๆอยู่เลยนะครับราคาเต็มนะครับ สองล้านแปด แสนห้าหมื่นบาทนะครับราคาที่เขาว่ามานะครับคันนี้เป็นรถขายนะครับของร้าน ซี จี สิงห์เจริญนะครับ ซี จี สิงห์เจริญที่คนเมืองหนาวไปรีวิวให้เฮียครับ ก็บอกเลยว่าวันนี้เรามีโปรโมทตัวนี้ก่อนเพื่อนเลยนะครับสีแดงนะครับเปิดโปรโมทเปิด ประทุมต้อนรับปีใหม่นะครับผม ต้อนรับปีใหม่ด้วยสีแดงน่าจะเฮงๆนะครับผมสำหรับเฮียเนาะ สำหรับเฮียและคุณปิ่นเราก็บอกว่าโอ้ วันนี้เราขอภาพมาสักคันหน่อยครับขอมาโปรโมทสักคันหน่อยนะครับ หลังจากสองคลิปที่แล้วเรารีวิวไปนะครับส่วนราคาจัดนะครับแล้วแต่เครดิตลูกค้านะครับลูกค้าเครดิตดีก็น่าจะจัดได้เกินสองล้านตอนนี้ราคาประเมินมาที่สองล้านนะครับผมสองล้านบาทว้าว บอกเลยว่าราคาตีได้สูงสุดเลยสูงมากเลยสำหรับรถคันนี้ นะครับถ้าใครเครดิตจะเพิ่มจะอะไรก็ลองไป เคลียร์กันดูอีกรอบหนึ่งนะครับ กับทางไฟแนนซ์หรือทางเฮียทางด้านขาย ส่วนคนเมืองหนาวเป็นคนโปรโมทอย่างเดียวนะครับ รถรุ่นนี้เขาเรียกว่ารถฮุกนะครับ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี นะครับ ใหม่เลยครับวงเล็บใหม่เลยรถครับใหม่ล่าสุดเลย อุปกรณ์เขาก็น่าจะใหม่ครับดูตัวเทียบตัวอะไรข้างหลังเขา สามารถดำได้นะครับดูไปก่อนนะครับ ดูไปเรื่อยๆครับผม ก็ใครถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมโทรมานะครับ มีเบอร์โทรอยู่ข้างล่างครับผม มีเบอร์โทรข้างล่าง ก็อย่าลืมกดถูกใจให้คนเมืองหนาวด้วยนะครับ เม้มมาเม้นมาให้หน่อยนะครับ ชอบไม่ชอบรถรุ่นนี้ หรือใครมีข้อมูลว่ารถรุ่นนี้มันสามารถใช้อะไรได้อีกก็ลงเม้นมาเลยครับผมเจอกัน อี พี หน้าเลยครับเด้อ เจอกันกันหน้าครับ
คนเมืองหนาว อีสานอินดี้
Channel